อาจารย์อาจารย์
เป็นช้างแต่
ชาไทย ชาไทย
ไม่ทราบนะครับน่าจะมี
ชาไทยไปไหน
ชาไทยชาไทย เอ้าเมื่อกี้บอกว่าเอามอเตอร์ไซค์ออกไปรับ
ครับวินาที
ไปรับเอารถมา
น่าจะติดนะครับ
เหรอ
อ๋อ
รับชาไทยเหรอ
วิริยะ
ผมว่า
รับทีม
ไปนำไปนำทาง
ไปนำครับไปนำ
เขานำทางมาเนี่ย
อ่าเดี๋ยวนี้ชาไทยเนี่ย
ผมว่า
นะ
น่าจะ
พี่
จำอาจารย์ได้ไหม
สวยนะ
พี่อุ๊บไปวัดดอนสวรรค์ครับเมื่อกี้
อาจารย์
อาจารย์ชาตรีทำได้
มาเชิญมา
พี่ชาไทยหล่อขึ้นไหม
ครับ
เอามาเอามามีพระเอกใหม่นะฝากด้วยนะยูโรเจมพีนะ
โอ้
อ๋อ
เดอะราม่า
หล่อมากหล่อมาก
รามาด้าไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งอ่ะถ่ายภาพนี้นะ
ขอบคุณครับ
เป็นของที่ระลึกขึ้นบ้านใหม่นะไม่มีอะไรให้นอกจากช้างจะต้องยิ่งใหญ่อลังการและเงินจะไหลมาเทมาชื่อเสียงนะครับ
แอนนัมเบลนะคะ น้ำ น้ำเหลืองไหล
อ่ะพูดถึงพี่บ้างเลยลุงพล
ป้าแตนแต่งตัว
ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะพูดเลยอ่ะ
ก็ ขอบคุณ พี่วิริยะนะครับ ที่มอบสิ่งของที่มีค่า
ครับ ครับ
ให้กับลุงพลป้าแตนนะครับ
เล็กๆน้อยๆ ครับ
ก็สิ่งที่อยากได้ก็จะเป็นของที่
วันนี้นอนบ้านพี่แอวนะคะ
เป็นของนี้นะครับ เพราะว่ามันจะ สามารถอยู่กับเราได้ ไปจนตลอดไปอะเนาะครับ
มากกว่าเงินทองเนาะเงินทองของร่างกาย
ใช่ครับเงินทองมามันก็มาก็ก็จากไปแต่อันนี้เราจะ เราคิดถึงเมื่อไหร่เราก็ดูได้ตลอด
โอ้ยปากหวานนะนะใครๆก็รัก เอฟ ซี เนาะอ่า ใครอ่ะ ดีใจดรดรว่าไงมาดรดรสุดินเป็นอดีตลูกชายคุณสมบัตินะ
ครับ
เนี่ยเลขลุงพลออกหมดเลยก็เก้าหกทั้งฮานอยทั้งลาวมาเต็มเลยเจ็ดเก้าเก้าหกมาเต็มล่างบนไอ้คุยเรื่องอะไร
มาเต็มเลยนะครับ อ่านะครับ ขอบคุณนะคร
ครับคัรับ
บ
โอเคนะลุงพลเก็บไว้ก่อนนะ
ร้อยเมตรสายร้อยเมตร
แล้วกลับเมื่อไหร่กลับกลับเมื่อไหร่วันไหน
ก็น่าจะเป็นเจ็ดงานก็น่าจะกลับ